ไอ้โยสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยทุกคนวันนี้เราอยู่ในอีเวนต์ มอนสเตอร์หมัดมอนสเตอร์หลุมดำเทศกาลมอนสเตอร์นั่นเองนะครับโอ้โหมอนสเตอร์มาเต็มไปหมดเลย ให้มันเลิกงามยามดีครับที่ผ่านจากเทศกาลลูกอมดาวเป็นไงบ้างครับเทศกาลลูกอมดาวผ่านกันมาเป็นยังไงบ้างครับ ส่วนตัวละครนี้นะครับได้แลกลูเบลมาและ จี้ฟูมากขาดแค่มอนสเตอร์นั่นเองนะครับเป็นเลิกงามยามดีจริงๆ แลกมาปุ๊บได้ใช้ปั๊บเลยนะครับ รออะไรกันล่ะไปสุ่มกันเลยดีกว่า เปิดเศษเพชรก่อน เป็นไงบ้างครับแลกตัวอะไรกันมาบ้าง ดูคลิปผมแล้วได้ตัดสินใจกันไหม แต่ผมเห็นจะเหมือนทุกคน แลกเวล่านะครับเพราะว่าประชากรผู้ชมเวล่าเนี่ยเยอะมากเลย มีกล่องเด้งเหรอ ไม่ให้กด skip ด้วยอ๋อผมกด skip แล้วเหรอ ไม่เป็นไรครับ เย้ยโอ้โห โธ่ โอ้ GM มันใช่เครื่องรางอีเวนต์มะเนี่ย ช็อกกันไหมครับใครดูอยู่ก็ช็อกกันจังหวะเมื่อกี้เนี่ย หาย บ้าเอ้ย GM แกล้งกันนี่หว่า อัพเพชรก่อนครับ GM ไม่โดน GM แกล้งครับทุกคน เมียเนาะ อ๋อฮอ GM ใส่มาได้ยังไงเนี่ย สุ่มครับสุ่ม ลืมเปลี่ยนภาษาเลยอ่ะนี่อะไรโอ้โห ลืมให้ดูแล้วใช้เท่าไหร่ อีเวนต์นี้ใช้ทั้งหมด 4S อีกแล้วนะครับไม่ต้องไปไหนไกลเลย นี่ใช้ A บวกแค่18ดิใช้8ใช้8แบบนี้แล้วออกยากแน่เลยครับ 6,000 จะพอไหมเนี่ยอยากรู้ก็ต้องไปลองกันไป ฟรีกันดีกว่า ดูสิยังมี5อีกเนี่ยโอ้โหได้ทั้ง5เลยเหรอ ยอดเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ผมรู้สึกว่าลางไม่ดีเลยอะลืมเปลี่ยนภาษา เราจะให้ครับ150ครับต้องได้ A บวกสักอันหนึ่งแล้ว นะครับก็ดูให้ดูชื่อขึ้นนะ มันจะไม่มีชื่อผมเลยนะครับ มันขึ้นแถบค้างไว้อย่างเงี้ยเลยนะ มีชื่อเราอีกแล้ว ไม่เห็นมีชื่อเราเลยเอาเป็นภาษาอื่นก่อนครับ ภาษานี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ภาษาไทยเป็นภาษาหา A ครับเรามาหา A บวกก่อน เอาต้อง8อัน นะครับกินข้าวกันหรือยังครับ เดี๋ยวกินข้าวครับ วันอีเวนต์อะไรนี้อะไรเนี่ย ไม่ทานข้าวสักทีเลย เพราะต้องตื่นมาทำอีเวนต์ก่อน ตื่นมาทำอีเวนต์แล้วอะ <gasps> มันต้นสีชมพู มอนสเตอร์ต่อยกับมอนสเตอร์หลุมดำนะครับ เพื่ออยากได้อะไรกัน ระหว่างสุ่มแล้วก็ พูดถึงความสามารถไปพลางๆไหม โอ้โหชื่อไม่ขึ้นเลยอะ เย้ย 1A บวก นิ่งเลยรอบนี้นิ่ง โอ้โหนิ่งไง ไม่ได้ครับ มอนสเตอร์หลุมดำนะครับคือสร้างแลนด์มาร์ควนไปแล้วก็สร้างแลนด์มาร์คก็สร้างแลนด์มาร์ค 100% สร้างหลุมดำ โอ้โหทองทั้งสองอัน ส่วนมอนสเตอร์ผักนี่คือเดินผ่านแล้วก็เตะเฉยๆนะครับไม่ใช่วนแล้วเตะ วนแล้วเตะเป็นนิโคนี่ไม่ใช่นะครับ พัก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  เท่าไหร่แล้วอะ 1,000 เพชรแล้วมั้งเนี่ย 1,001 A บวกครับ ออกยากจัง ขอเพชรถูกๆได้ไหมครับ 6,000 5,000 นี่คือเหลือไว้ทำเจ้ย ชื่อเอาไหม ไม่มีชื่อแล้ว ให้อีก200เราไปเที่ยวประเทศอื่นครับ เกลือมากเลย ไปครับไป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  ไปใช้นี่นี่เฮาดีกว่าครับ นี่เฮานี่เฮาเพื่อนชาวเศรษฐีทั่วประเทศคน อ๋อโหอัปเดตเยอะเลยไม่ได้สุ่มนานนะครับ ไป ส่วนน้องลูลูเบลนั้นจะเอาอะไรเหรอ เอาอะโวคาโดครับ อ๋อฮอ อ๋อฮอ ลางไม่ดีอีกแล้ว เออ นี่ชื่อเราขึ้นครับ ขาดอีกสี่ขาดอะไรขาดอีก6นะครับ ไม่ขึ้นชื่อครับ เอา8ทีละนี่คือหาออกยากทุกทีเลยครับ เอา10ทีละนี่คือแบบแป๊บเดียว เออ ทุกครั้งที่หา8นี่แม่งคือแบบ อ๋อฮะ ให้ทีเดียว ไป กลับบ้านเราดีกว่า โอ้ยอะไรอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก เออแล้วเป็นอั่งเปาด้วยนะ เขาจะตรุษจีนแล้วเหรอ เอ๊ะ อั่งเปาแล้วเขาแจกตอนไหน ตรุษจีนหรือเปล่า ฮะ อะไรอ่ะ เห็นว่าการ์ดสีม่วงคือรางวัลของการสุ่มรอบนี้ คืออะไรครับ ปิดแล้วได้อะไรเหรอ อ่ะ มันมีอะไรเหรอ รางวัลปิดอีเวนต์ ไม่มีอะไรเนี่ย หลอกเหรอ หลอกกันเหรอ อ๋อฮอทุกคน รอบนี้น่าจะหมดเยอะว่ะ อือหือ อือหือ บอกเลยว่าเหนื่อยๆ หา 8A บวกทีไร เจ็บทุกที โอ้โหไทยนี่มันขึ้นชื่อเรื่องเองจริงๆครับ ไปพอ 2,000 แล้วทุกคน A อันเดียวเอง A บวก2อันเอง แต่ปะไทยนี่นะ A บวก A เพียบเลย น้ำยาเพียบเลย ไอ้น้ำยาแบบเยอะมาก เครียดเลยครับ ดูจะมาบ่อยอะไรขนาดนี้ โอ้โห 4,000 แล้วอะ A บวกแค่2เอง อ๋อ A บวกสัก3เลยไม่ได้เหรอ เกลือ เกลือมาก หมดเยอะซะแล้วอีเวนต์นี้ ไม่ทันไร เล่นมอนเตอร์จีโหดอะดี ให้ยากจัง อ๋อ ชื่อไม่ขึ้นเลย ขายจีหมดเลยดีกว่าครับ ขายแบบว่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่เล่นแล้ว <laughs> ล้อเล่นนะครับ ไป ไป จะสุ่มกันแบบยาวๆไม่พักเลยนะครับ แบบเปิดออโต้สุ่มไปเลยดีไหม โอ้โห โอ้โห ชักร้อนแล้วครับ อากาศ โอ้โห ชื่อเราขึ้นไหมเนี่ย ไม่ขึ้นเลย วันนี้ไม่ใช่วันของผมแล้วล่ะ พักนะ โอ้ย อะไรเนี่ย เซ็งจริงไง แล้วไม่มาดูโฆษณาด้วยเนี่ย ฮะ จ่ายก็ไม่จ่าย จะหาเลยเบอร์คอยดู จะขีดค่าหน้านี้ให้หมดเลย จ่ายเราก็ไม่จ่ายเนาะ มาให้เรากดอีก เดี๋ยวหาอะไรไป ไปไหน ไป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  ไม่ต้องมาให้เล่น อาบาทอะเมื่อไหร่ ให้ดูวุ่นวายเหลือเกิน โอ้โห ในสุดก็ บาดเจ็บสาหัส โอ้ ผมว่างานนี้หมดเนื้อหมดตัว 6,000 น่ะ รอบนี้คือเกลือ เกลือมาก เกลือมากๆ โอ้โห เออ ชื่อเราขึ้นได้หนึ่งแล้ว อะไรนะ มี3แล้วมั้ง อันที่4เนี่ยมันยาก ยากเย็นจริงๆเนี่ย อั่งเปา 1% เอาไปอั่งเปา เอาที่จีนสิ มาเอาอั่งเปาแล้วครับ เอาอั่งเปาหน่อย ขออังเปาที่จีนกันครับ ตอนนี้คือหมดกำลังใจในการทำแล้ว 3,000 เนี่ยมันจะไม่ได้เลยเหรอ นี่เราจะไม่ปิดเว้นเหรอเนี่ย แย่แล้วนะ แบบนี้แย่แล้วนะครับ ไปดูกันหน่อยสิ โอ้โห 3 อัน อีก 5 อันเองทุกคน 5 อัน ออก 2 อันติดนี่มันยากไหม ฮะ เอากับ 2 อันติดเนี่ย มันจะตายไหม อ๋อหอไม่ขึ้นอะไรเลย อ๋อหอชื่อไม่ขึ้น ก็ยังไม่ขึ้นอีก ก็ยังอีก เฮ้ย ไม่เอานะ โอ้ไม่อยากไปไทยเลย ไม่เอานะ อย่าทำกันแบบนี้ Oh no Oh no เฮ้อ เศร้าจริงๆเลยครับ อ๋อ ชื่อเราไม่ขึ้นเลยอะ เละแบบเละมากๆๆๆๆๆอะตอนเนี้ย โอ้โห ไม่ปิดแล้วล่ะวันเนี้ย เซ็งไง อ๋อ หนักหนาสาหัสอีเวนต์นี้ 6,000 นะครับ เหลือ 1,800 เนี่ย หมดไปเกือบ 4,000 ให้ A บวกมา 3 อัน เวอร์ไปหรือเปล่า โอ้โห เอา A มาตบหน้าเราอีก เปลี่ยนตัวดิ อ่ะ มามอน สีกันดีไปสุ่มดีกว่า ไม่ใช่สีสิ ไอริน เนี่ยเอาไอรินมาหาเลยเนี่ยมา เย้ ใส่มาทำไมมีทำไม โทษหมดแล้วตอนนี้โกรธไปหมด โอ้โหได้อันหนึ่ง สี่แล้วครับ5ไปสิ5ไปสิ โอ้โหที่เต็มอีกแล้วอะ โอ้โห อีก4อัน อีก4อันแต่4อันแรกเราหาไปทั้งหมด 4,000 อ๋อ ผมรับเพชรดองแล้วล่ะครับ พระเจ้า นี่เล่นหมดเนื้อหมดตัวเลยเหรอ ฮะ นี่เล่นกันหมดเนื้อหมดตัวเลยเหรอ มาดี มีอีก 4,000 แล้วหมดหมื่นไปเลยเว้นเนี้ย สีสันคลิปสีสันชาแนล โอ้โห เจ็บจริงๆ <sighs> บอกเลยว่าเจ็บจริงๆ อ๋อที่เราย้ายมาไทยเหรอ ให้ A บวกอะมันยากไหม โอ้โห น้ำยาเพียบ ทุกคนเป็นอย่างเงี้ยควรพอนะครับ ไม่ควรหาต่ออย่างยิ่ง พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยวันเนี้ย วันนี้วันอะไรอะ เลิกงามยามไม่ดีเหรอ โอ้โห ไม่ happy แล้ววันนี้ นั่งเครียดเลย หมดไป 4,000 แล้ว ได้ A บวกมา4อัน เจริญจริงๆ เจริญจริงๆ ควรเอา A ธรรมดาไปแลก A บวกเลยแล้วครับ คือแบบ จะเอากี่อันนะ A บวกสัก4 A 4อัน แลก A บวก1อันนะ A บวก5อันไปเลยอะ ไป A 5อันแลก A 1บวก1อัน 6ก็ได้ 5แล้วกันกำลังดี เครียด เครียดจริงๆ สูญเสียกันไปเท่าไหร่ เออ ชื่อไม่ขึ้น 5อัน อีก3อัน นับกี่ทีก็ไม่กระเตื้องเลยเนาะ <sighs> สุ่มปิด2ตัว รับไปเลย 2,000 เพชร เอ้ย 200 เพชร ตัวละ100 ดีจริงๆ ไม่มีชื่อเรา ยังไม่มีชื่อเราอีก ยังอีก แม่งมาขนาดนี้มีชื่อเราขึ้นได้ไงวะ โอ้ยเซ็งจริงๆไง จีนี่ก็ให้ขายจังเลย จะขายให้เกลี้ยงไง ฮะ ให้ขายจังเลย ไปให้หมดเลยไป เอบวกได้ไหมอะ มันไส้ โอ้ เปลี่ยนตัวซุ่มดีกว่า ไปอีโวจันเจ้า โอ้โห อีโวจันเจ้าเอามาแล้วกล่องแรกก็ไม่สร้างความประทับใจ กล่อง2ก็ยังไม่สร้าง กล่อง3ก็ยังไม่สร้าง กล่อง4ก็ยัง ขาดอีกแค่3อันเนี้ย ได้ยากขนาดเลยเหรอทุกคนได้ยากขนาดนี้ไหมครับ โอ้บอกเลยว่าวันเนี้ย ทุกคนคือหมดน้อยกว่าผมแน่นอน ทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเนี่ย ถอยไม่ได้แล้วครับตอนนี้เอ้ยไปไทยทำไมอะ สารตั้งเยอะตั้งแยะไปไทย ไปมาหาเอมาหาเอบวก เครียดเลยครับ สูญเสียไปเท่าไหร่ การแค่หาเลดมอนเตอร์ อ๋อฮะ อ๋อฮะเอ้เฮ้ เอ้เฮ้ มาโผล่อีกอันหนึ่งเฉยเลยขาดอีก2อัน ขาดอีก2อัน เอา1อัน2อันโอ้โหมึงออกตั้งแต่แรกมึงจบ ออกกับนี้แต่แรกคือจบอะ โอ้ โอ้ หมดตั้งเยอะ อะไรวะ เว้นบ้าอะไรเนี่ย ฮะ เว้นบ้าอะไรเนี่ย คิดจะออกก็ออกออก3อันติดเนี่ยฮะ หมดความจะพูดจริงๆไง โอ้ เหนื่อย ไม่เคยทำอีเวนต์แล้วเหนื่อยขนาดนี้ปิดแพงกว่าตัวละครน่ะ จริง ตัวประจำเดือนนี้หมดเยอะขนาดนี้เลยโอ้โหไปใช้คุ้มเลย บอกเลยว่าหมวกไทเทเนียมต้องมา ไปได้รับนะครับไม่ต้องกลัวของหาย นี่ไงเรา นี่ไงเรา นี่ไงเราสักอันหนึ่งจะให้คนดูดูไม่ได้เลยเหรอ เออดี ดีจริงๆดีจริงๆ ดีจริงๆ นะครับก็เรียบร้อยแล้วปิดเรียบร้อยโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยจะเอาอะไรแลกเลยดีไหม ฮะ ผมจะเอาไปอะไรอันอื่นพวกนี้ไปทำไมอะ มอนสเตอร์หมัดมอนสเตอร์หลุมดำ มอนสเตอร์หมัดได้ดูมีประโยชน์สุดแล้วครับ แต่ผมไม่เล่นรูเบลรูเบลผมมีหมัดหน้าหลังอยู่แล้วอะ ไหนรูเบลอยู่ไหน นี่ นะใส่หมัดหน้าหลังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้อง มีหมัดหลุมดำหมัดหน้าหลัง อ๋อ เหนื่อยจริงๆ คนเราทำไมมันต้องเหนื่อยขนาดนี้ครับการทำอีเวนต์เนี่ย เอานี่ไงเรียกมอนเตอร์ ถ้าอะโวคาโดมอนเตอร์มาทำไมอะ มอนสเตอร์อะโวคาโดนี่มันบวกเพิ่มมันคือเรดมอนสเตอร์เปลี่ยน skin ใช่เหรอ ย้อนกลับไปดูกัน เนี่ยเติบโตลดลงแล้วเห็นไหม แล้ว มันต่างอะไรกับเรดมอนสเตอร์ จนเท่านี้เปลี่ยน skin เฉยๆเห็นไหมลดน้อยลงต่างหาก คืออะไรหรือเรดมอนสเตอร์สีแดงมันติดดีกว่า นั่นน่ะสิน่าสงสัย นะครับเดี๋ยวค่อยแลกแล้วค่อยคิดค่อยๆตัดสินใจกันไปนะครับทุกคน แต่ที่แน่ๆ โอ้โห หมดเยอะกว่าเพื่อน3อันสุดท้ายมา3อันติดมันควรเป็นอย่างแต่แรกแล้วครับหา2อันเลยดีไหมสุ่มอีกทีหนึ่งดีไหมมันไส้ เนี่ยผมว่า2,500เนี่ยปิดอีกจี้หนึ่งเชื่อป่ะ นี่โชว์ให้ดูก่อนเลยกล่องแรกเอบวกมาเชื่อป่ะนี่ไงเรียบร้อยโมไว้ซะเยอะเลย โมโห โมโห ไปไม่เอาแล้ว แล้วส่วนนี้ขอลาไปก่อนเหนื่อยไหมครับทุกคนโอ้โหดูเหนื่อยไหมดูแล้วคงเหนื่อยแทนนะคงไม่มีใครซวยกว่านี้ละโอ้โหงานนี้คือเกลือ แบบไม่มีอะไรกั้นใครอยากเห็นผมเจ๊งเนี่ยรอบนี้เจ๊งเนี่ย มองรอบนี้จุกเลยไม่เหลืออะไรเลย ไอ้ลูลูเบล ไม่เป็นไรครับแต่ว่าลูลูเบลเราก็ได้จี้ก๊อตไปแล้วตอนนี้ลูลูเบลเราก็เป็นก๊อตไปแล้วครับ ต้องเพื่อนต้องสงสัยนะทำไมไม่ใส่หมวกไม่มีหมวกครับ การที่เราไม่มีหมวกเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่แล้วครับหมวกอะ เอ้ยถ้าเราไม่มีหมวกป้องกันนะครับไม่ใช่ไทเทเนียมหรือไม่ใช่กำแพงเหล็กอะไม่ต้องไปใส่หรอกครับเปลืองช่อง พูดจริงๆนะ และอย่างหนึ่งหมวกทอยแม่นเราก็พึ่งพาไม่ได้อยู่แล้วครับให้มันเกลียดลูกเต๋าออกดีกว่า นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอทุกคนมีความสุขในการเล่นเกมเศรษฐีขอให้สุ่มสิ่งใดได้สิ่งนั้น ไม่ต้องหมดเยอะกันผมนะ หมดได้เท่าไหร่อ่ะ มี 6,000 6,000 บวกอีก 2,000 6,000 2,000 เหลือ8 6สุ่มไป 6,000 เหรอเนี่ย เกือบ 6,000 นะครับ 7,000 เลยตีไปเลย 7,000 7,000 ได้ monster 1ตัวถามว่าคุ้มไหมคุ้มเลยครับไม่ต้องกลัวหรอก monster เนี่ยยังไงก็คุ้ม เพราะว่า โหดมากจีโหดมากเทศกาล monster จีโหดจริงๆไม่ต้องไปเสียดายแล้วครับปิดเยอะปิดน้อยแต่เราปิดครับดีกว่าไม่ปิดคนที่ไม่คุ้มคือคนที่ไม่ปิดครับ การที่เราลงทุนได้ของรางวัลออกมาเนี่ยคือ เราถูกต้องแล้วครับ แต่ละวันนี้ก็บ๊ายบายลาไปก่อนพูด4รอบแล้วบ้าง นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจในการสุ่มครั้งนี้ด้วยครับเจ๊งขนาดนี้ถ้าไม่กดไลค์ไม่กดติดตามไม่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนี่แย่เลยนะครับ ใจผมนี่คือแย่แล้ว คงเศร้าน่าดู <laughs> แต่นี้ไปก่อนครับบ๊ายบายความสุขกันเลยสักทีครับทุกคนไปตูม รูเบลพังงาดตูมโดนดัก โดนในประเทศเรียบร้อย รูเบลนอนคุก <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบาย